ถ่ายให้เอา
เอาให้พี่ผอมๆนะ
<laughs> นี่ถือตรงๆอ่ะ
ถ่ายตรงๆว่ะ
นี่เนี่ย ช่วยไหมพี่เจนช่วยช่วย
ช่วย
ถือดีๆว่ะ ถือดูพี่เจนด้วยนะ เนี่ยเอา
ไม่
เจนั่ง
นั่งไหม
นั่ง
นี่ถ่ายดิ
มา
ถ่ายดูสิ
เฮ้ยช่วยเรื่องกันก่อนนะ
ไหนไปให้พี่เลยนะ งามเอ้ยเต็มแล้วมั้งโทรศัพท์
ไม่เอาพี่ไม่เล่นด้วย หนู ไอเดียโทรศัพท์เอา
เจน
เดี๋ยวเรามาชมคู่นี้ต่อนะ นายเอกของงานครับ แล้วถ่ายเป็นคลิปดีกว่านะ แต่งวันไหน
ก็ให้มันถ่ายรูป
แต่งวันไหน
ส่งให้ด้วย
<laughs> ชัดไหมพี่ตะ ดูหน่อยฮะดูหน่อยวะ ก็ได้นะปกเนาะ
วิ่งล้มนั่นเลยวิ่งเข้าเอาหัวนำก่อน
เกม
โอ้ล้ม เอาสหอบไม่ยับ
แหมบ่อยๆแต่งรอๆหน่อย
เปิดเตรกันตราเลยเนี่ย
ไอรินกลัวดิ ก็แจกตังค์ <laughs> พอนอปิบเอาเงินยโทรศัพท์ตัวไหนจ้ะ
โอ้คิวยังอยู่
ยังอยู่
นี่มาได้อะไร
ครับ
เอารถไปครับเอารถมา เอาหัวหมูขึ้น อยู่ไอเอา
เอ๊ะก็เพิ่มต่อแถวลงไง เดี๋ยวคลิป